แสดงว่าเขายังไม่ให้เราผ่านตรงนี้นะฮะเขาให้เราไปตรงนู้นก่อนไอ้ตรงที่มันเป็นไอ้ที่เราไปเจอไอ้ลูกกลมๆอ่ะน่าจะต้องไปเจอตรงนั้นก่อนนะฮะนี้แต่ดูอันตรายสุดๆเลยอ่ะไอ้ตัวเนี้ย เอ่อเดี๋ยวผมทิ้งเอ่อลูกแก้วเพิ่มมานาไปอันหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็เอามาเป็นลูกแก้วเลือดแทนแล้วกันนะอันเนี้ยโอ้บอสบอสบอสชัวร์เนี้ยแต่น่าจะเป็น mini boss เอาเข้า cutscene อย่างนี้ก็ได้ภาพปกปะเอาไม่ได้ <laughs> กลายเป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเจอ เอา ว่าไงพี่ชายเราเคยเจอกันมาก่อนนะโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดุมันดุใส่เลย ว่ายว่ายมันดุใส่เลย เฮ้ยมันเป็นธาตุไฟแสดงว่ามันจะต้องแพ้ธาตุน้ำแข็งดิใช่ไหมถูกต้องไหมอันเนี้ยแพ้ธาตุน้ำแข็งเหรอแพ้ธาตุน้ำแข็งใช่หรือไม่ วายเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมามามาโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยแต่มันถึกเอาเรื่องเลยว่ะไอ้ตัวเนี้ย วาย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  นี่เน่ โอ้ยหลบไม่พ้นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเลือดกินเลือดดื่มน้ำยา วายเกือบไปแล้ว อย่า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 ทุบน้องอย่ารังแกน้องอุ้ยมันถึกว่ะอุ้ยมันถึกมันถึกมันถึกจัดเลย อุ้ยอุ้ยมันจะเข้าเฟสสองแล้วใช่ไหม วายเกือบไปแล้ว <laughs> อุ้ยหลบเร็วไปโอ้เฮือ อย่าหยุดหยุดการกระทำสิ่งนั้น ไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่ออย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอันนี้อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุดวาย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 มามาอีกดอกโอ้โหสี่ดอกสี่ดอกเลยนี่สี่ดอก จัดไปจัดเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีท่าตรงมันมีท่าตรง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเลือดก่อนกินเลือดก่อนเพื่อความ safe ถึงจะครึ่งหลอดก็ตามเอลเดอร์ลิงสอนผมไว้อันนี้โอ้โหมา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 อันนี้อย่าทิ่มอย่าทิ่มอย่าทิ่มน้องกูอย่าทิ่มน้องกู อย่าอย่าไม่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกมามามาอุ้ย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 กูจะสะดุ้งทำไมเนี่ยอ้อกูสะดุ้งทำแกจบแล้วเอ้าชิบหายแล้วไม่ได้ชาร์จหรอ อุ้ยหลบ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  แกไม่รอดแล้ว ตายซะอันเนี้ยนายเก่งกว่าเดิมเยอะเลยแต่ว่านายยังตามความแข็งแกร่งของเราไม่ทันนะอันเนี้ยบอกก่อนเลย <laughs> โคตรขี้ฟันเลยอันนี้เกาะอสูรละกายคลั่ง วาย เอายังมีอีกชิ้นเหรอให้เก็บอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอ่านก่อนเปิดใช้งานความสามารถในการใช้ teleport ในพื้นที่ที่มีรูปปั้นเทพธิดาได้แต่ตรงนี้เหมือนมันยังไปต่อได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วขอซนสักหน่อยละกันนะฮะ เฮ้ยหนังสือเวทอีกแล้ว ได้หนังสือเวทท่าสายฟ้ามามันเพิ่มอะไรอะแป๊บนึงดูก่อนนะได้อะไรอะการโจมตีเพิ่มเลเวลเพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แบบปล่อยคาถาเฮ้ยข้างนอกเหมือนได้ยินเสียงนกแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวมันไปเชื่อมกับตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยทางไปเยอะมากเลยตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วว่า อันนี้เป็นจุดพรอีกแล้วเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมมา save ตรงรูปปั้นเทพธิดาตรงนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยเราสามารถเลือกจุด teleport ได้เหรออ๋อตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเกมอ่าโอเคแสดงว่าตอนนี้เราสามารถ warp ไปไหนมาไหนได้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอกลับไปสำรวจในพื้นที่ของเอ่อโซนตรงนั้นให้เสร็จก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะมันคือตรงไหนวะมันคือตรงนี้ปะทางลับนี่ไงเออมันเหลืออีกจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปปะ อ่ะเราก็จะมาโผล่ตรงนี้โอ้โหโผล่มาเจอมอนเลยเหรอโผล่มาเจอมอนดักกระทืบตรงนี้เลยนะแต่เรากระทืบมันแทนวันนี้โทษทีแล้วมันติดบั๊กอะไรของมันวะนะ <laughs> อ่ะโอเคเนี่ยมันยังเหลือตรงนี้นะผมที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจนะฮะแล้วก็เออมันยังมีไอ้ทางไอ้ตรงนั้นอะที่มันปิดไว้คุณผู้ชมจำได้ปะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเปิดหรือยังวันหลังจากที่เราเคลียร์บอสไปอะเออผมกลัวไปเกอร์จังเลยอะแป๊บนึงนะ อ่ะแต่ถ้าคิดในแง่ดีก็คือถ้าไปแล้วไม่เจอก็คิดว่าไปอันนี้ก็ได้ฮะไปเก็บเลเวลก็ได้เออ
A few moments later.
อ่าเมื่อกี้จากการไปดูแล้วนะผมไม่มีอะไร <laughs> มันประตูมันก็ยังปิดเหมือนเดิมนะฮะเออไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะให้มันปลดล็อกนะฮะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมไปต่อทางนี้ละขอคัมภีร์คาถาต้องห้ามอีกสักหนึ่งชิ้นไป อันนี้มันเป็นอะไรกะ อ่ะเดี๋ยวลองใช้สูตรเดิมแล้วกันใช้เวทไฟในการทุบ โจ๊ะ เข้าไหมนี่แน่เข้าเรียบร้อย แล้วมันไประเบิดตรงไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อกลับมาอีตรงทางนี้ กลับมาที่เราเจอพรตอนแรกโอ้โห <laughs> ทางแม่งวนเชื่อมกันแบบโอ้โห ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะตรงนี้ตรงไหนอะ เฮ้ยตรงนี้ไม่เคยมานะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ใช่ปะเหมือนไม่เคยมานะเนี่ย โอ้โอ้กี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ยแป๊บนึงนะ Y Y อ่ะโดนซะ โอ้ยตัวนั้นมดดินพอดีไม่โดนเอาโดนอยู่อ่ะตรงเนี้ยเราไม่เคยผ่านมาแน่ๆนะฮะ เฮ้ยเหมือนกับดักเลยอ่ะไม่ใช่แล้วก็เดินไปเหยียบเลยนะ <laughs> เหมือนกับดักเลยอ่ะแล้วก็เดินไปเหยียบด้วยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ เฮ้ยทางนี้ไปได้คุณผู้ชมเชื่อป่ะเฮ้ย วายวายอือหือ วายวาย นี่แน่เฮ้ยมีของซ่อนมีของซ่อนอันเนี้ยอย่างชื่นชอบเลยอะแก อุ้ยหนังสือเวทอีกแล้วเป็นโอ้โหดูดซับโอ้โหไอเวทดูดซับนี่ผมใช้ไม่เป็นว่ะมันน่าจะเป็นการเหมือนเคาน์เตอร์หรือว่าการเขาเรียกว่า parry อะเพิ่มระยะพิธีกรรมการดูดซับเวทมนต์ใช้ไม่เป็นอะ <laughs> ขอผ่านแล้วกันนะอ๋อทางนี้คือมันเชื่อมกับทางที่มันล็อกไว้เมื่อกี้ป่ะโอเคตอนนี้ทางณปัจจุบันเชื่อมกันแล้วในส่วนของเอ่อไอ้ทางลับใต้ดินเนี่ยผมว่าผมเคลียร์แล้วในส่วนเนี้ยนะ เพราะว่ามันเชื่อมกันหมดแล้วในความคิดผมนะ อ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าบัลลังก์กันนะฮะนี้พอแล้วอันเนี้ยผมว่าผมฟาร์มมาอิ่มพอแล้วนะฮะแล้วก็ทางข้างหน้านั้นก็เป็นบอสแล้วอันนี้น่าจะชัวร์เลยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่าผมตีกับบอส part นี้มันก็จะยาวแน่ๆ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าผมตีกับบอส part หน้าเสร็จปุ๊บแล้วคือเกมจบเลยนี่คือ part หน้ามันจะจบเร็วมากเลยนะหรืออัดรวดเดียวเลยดีวะอัดรวดเดียวแล้วก็ตัดเป็นสอง part แม่เนี้ยเอออ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปดู YouTube ก่อนละกันนะเออผมอยากรู้ว่ามันจะมีบอสอีกป่ะหรือว่ามันจบตรงนี้นะฮะผมแค่ไปดูเฉยๆเออผมแค่ไปดูเฉยๆไม่ได้ไปดูแบบเออเทคนิคลูกเล่นบอสนะฮะเออเดี๋ยวผมแค่ไปดูเฉยๆว่ามันยังมีอีกไหมเออเฮ้ยสรุปว่ามีต่อฮะอันเนี้ยเออผมไปดูมาแล้วคร่าวๆนะฮะเหมือนจะมีต่อนะเออเหมือนจะไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะฮะแต่ก็มาเรามาถึงบัลลังก์แล้วนะทำไมมันถึงมีต่อได้วะเนี่ย <laughs> นี่ผมมาถึงบัลลังก์แล้วนะแต่ว่ายังกลางเกมอยู่เลยอ่ะเหมือนยังเหมือนยังไปต่อได้อีกสักพักหนึ่งเลยสักระยะหนึ่งเลยนะฮะเนี้ยอ่ะอย่างน้อยก็ขอได้ฉาก cutscene สวยๆไปทำปกก่อนแล้วกันนะอันเนี้ย อ่ะสักหน่อยไป ถือว่าเป็นการเตรียมตัวเอา อุ้ยชุดน้องเป็นชุดเดิมอีกแล้วว่า หนูก่อน ผมว่าไอ้ชุดหลังๆมันต้องมีปัญหาแน่ๆเลยว่ะประมาณเหมือนแบบว่าเขาเรียกไงนะ แบบเหมือนประมาณว่าแบบว่าฉาก cutscene มันจะไม่เปลี่ยนชุดให้ประมาณนั้นอะโอ้แย่จัง น้องโนเบต้านะนี่คือบัลลังก์ โอ้ยนี่ไงถึงบัลลังก์แล้วโอ้ยแล้วมีใครอยู่ข้างหลังโอ้ เจ๊
君も
ตุ๊กตาที่มีวิญญาณประดิษฐ์
この玉座を目指してやってきたのですね。
คุณก็มาถึงที่นี่เพื่อบัลลังก์ด้วยเหมือนกันเหรอ
あなたは。
คุณคือ โอ้ยเป็นตุ๊กตาเหรอเจ๊คนนี้ ไม่เหมือนเลยอ่ะ
私もです。
ใช่
君と同じですよ。
เราก็เหมือนกันนั่นแหละ
玉座の力を求め、
แสวงหาพลังของบัลลังก์แล้วเราก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ここまで来ました。
เอานั่งเลย นั่นบัลลังก์ของน้องโนเบต้า
他の何事にも目もくれず、
ไม่ได้ปรารถนาสิ่งใดนอกจากบัลลังก์
ただひたすらに玉座を求めて。
ไอ้บัลลังก์นี่มันคืออะไรวะมันก็ไม่ได้ดูศักดิ์สิทธิ์หรือยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นอะแถมห้องแม่งดูเหงาด้วย
しかし、
แต่ความรู้สึกนี้คืออะไรกันนะ
なぜでしょう。やっとの思いでここまでたどり着いたというのに。
ฉันต้องเสียอะไรไปมากมายกว่าจะมาถึงที่นี่ได้อะ
玉座についても
ฉันนั่งบนบัลลังก์
何も、
แต่ฉันไม่รู้สึกถึงพลังเลยอ๋อก็คือคนที่มานั่งที่บัลลังก์จะได้รับพลังอะไรประมาณนี้เหรอแต่ว่าเจ๊คนนี้กลับไม่รู้สึกถึงอะไรเลย
なぜでしょう。入ってくるはずの力は少しも感じられません。
พลังควรไหลผ่านตัวฉันไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ครับอันเนี้ยผมยังไม่ได้นั่งเลยผมจะไปรู้ได้ยังไง อุ้ยเอาแล้วเหรอเจ๊จะสู้จริงเหรอ
私にはわかります。
ฉันบอกได้เลยคุณแตกต่างจากตุ๊กตาตัวอื่นของที่นี่
君はここにいる人形たちとは違う。
ก็หนูไม่ใช่ตุ๊กตา สรุปแล้วน้องเป็นตุ๊กตาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่นะแต่ไม่น่าใช่นะ น้องไม่ได้เป็นคนที่มาจากปราสาทโอ้โหดาบใหญ่มาก <laughs> โอ้โห
体を変えれば
หากฉันเปลี่ยนร่าง
力を手に入れられるのかしら。
ฉันจะสามารถดูดซับพลังได้ไหมนะเฮ้ยเอาเอาอีกแกะมาเวเปลี่ยนร่างอีกแกะอันเนี้ย <laughs> มึงจะเอาร่างกูไปอีกแกเหรออุ้ยไม่ให้ แต่น่าจะไม่รอดนะตาเนี้ย <laughs> อูนี่บอสของจริงเลยเนี่ยแบบจริงๆแบบ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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 ใช้เวทสายฟ้าพันธนาการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา เฮ้ยยังไงยังไงยังไงช็อตช็อตเปรี้ย อุ้ยโอ้โหการปล่อยเวทสายฟ้าไม่โดนนี่มันเป็นอะไรที่แบบเจ็บจุ้งเหลือเกินแป๊บนึงนะเราลดเลือดเขาได้จำนวนหนึ่งแล้ว แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเขาตีระยะประชิดว่ะเขาไม่อันนี้มากเท่าไหร่แป๊บนึงนะเดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บเจ๊แป๊บแป๊บนึงผมผมขออนุญาตไปตีไหก่อนได้ไหมอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปตีไหตีกล่องแป๊บนะอันนี้เจ๊เจ๊อย่าวิ่งตามมาเจ๊ เจ๊โอ้โหกูเออ มาเจ๊เจ๊ เฮ้ยอันนี้เจ๊ยังตีระยะประชิดอยู่ว่ะผมว่า phase แรกเจ๊แกนะโอ้โห เฮ้ยอย่าผมว่า phase แรกเจ๊แกไม่น่าจะโอ้โหเจ๊กระโดด เก่งแท้วะ เฮ้ยอย่ากระโดดเข้ามาใกล้ นี่นะเจ๊สองร้อย damage สองร้อย damage ร้อยเก้าสิบ damage เอาวะเฮ้ยเวท arcane ก็เอาอยู่อันเนี้ย แถมเวท arcane เราสามารถปล่อยได้สองทีนะฮะนี้ บังเขาให้ บังเขาให้เอาไปสองนัดอันนี้หู mana หมดแล้ววะ เฮ้ยทำอะไรเจ๊ เจ๊ ไหวไหวโอ้เออเฮ้อเฮ้อโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอ้ท่าเมื่อกี้คือมันจะเป็นอะไรนะเป็นหอกเหมือนไล่ไล่เราอะ วายวายวายอีกแล้ว เฮ้ยหยุดหยุดหยุด วายวายวาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องใช้เวทอะไรวะมันต้องมีเวทที่เจ๊แพ้ทางสักเวทหนึ่งอะ เอ้ยเกือบไปเร็ว มาเจ๊จะกระเด้งไปไหนไม่รู้อะแต่เอ้ยแต่เจ๊หลบ skill ผมได้นะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องรอจังหวะที่เจ๊หยุดนิ่งว่ะ ต้องรอจังหวะที่เจ๊ยืนนิ่งๆ ถ้าเกิดว่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เล็งปะน่ะได้เล็งปะน่ะไม่ได้เล็งเหรอ วายวาย เดี๋ยวก่อนนะเออจะต้องมีเวทที่เจ๊แพ้ทางอะสักเวทหนึ่งอะ เวทไฟเหรอ ปึ๊บ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเราไม่มี mana พอชาร์จเวทไฟด้วยดิ โอ้โหท่านี้ท่านี้ท่านี้เอ้ยเฮ้ยเฮียอ่ะอ้าวโอ้โหโอ้โหต้องกระโดดโอ้โหเกือบไปแล้วดีนะ reaction เรามา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊ก็เกินไป เฮ้ยอันนี้อีกแล้วอันนี้โอ้โหเดี๋ยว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 วายโอ้โหโดน อุ้ยเราต้องกระโดดยังไงวะเมื่อกี้ผมฟุกกระโดดได้อะตอนแรกอะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะผมหาไหก่อนหาไหหาไหก่อน ฟาดฟาดเอา mana แป๊บเอา mana แป๊บ โอ้ยอีกแล้วเจ๊ชิบหายละ อุ้ยไม่โดนไม่โดนอันนี้ไม่โดน อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเจ๊อยู่นิ่งๆอยู่ อยู่นิ่งๆเดสูโอ้ย <laughs> อุ้ยเวทไฟเหมือนจะได้ผลอยู่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าโอ้โหยังไงยังไงยังไงเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ไหวแล้วผมเอาอันนี้คริสตัลมานามากินเลยแล้วกัน เฮ้ยอันนี้อันนี้อีกแล้วอันนี้อีกแล้วต้องดูวงต้องดูโอ้ยโอ้โหดูวงดูวง ต้องดูวงตรงพื้นนะฮะนี้ เออเออเฮ้ยเจ๊ใจเย็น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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชาร์จเวทไฟก่อนแล้วก็ชาร์จเวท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 ไฟมาแล้วเวทไฟมาแล้วแล้วก็ยังไงแล้วก็ยังไงแล้วก็แล้วก็โอ้ยโดนโดนแม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยแล้วแม่งโดน cancel skill เวทไฟเลย รู้งี้น่าจะปล่อยไปเลยแม่ง โอ้ท่าเดิมเลยแป๊บนึง ตรงนี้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 ยืนได้ตรงนี้อยู่ได้ตรงนี้อยู่ได้แป๊บนึงนะเจ๊หยุดกระโดดหยุดกระโดดไปมาได้แล้วแป๊บนึงหยุดผมขอเดินไปตีเจ๊สักรอบได้ไหมเข้าไหม เจ๊เจ๊ยังไงเจ๊ยังไงเจ๊ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเป็นท่านี้ท่านี้อุ้ยท่านี้ไม่ชอบท่านี้ไม่ชอบ โอเคโอเคโอเค อ่ะผมขอดูเฟสสองเจ๊หน่อยไปผมขอดูเฟสสองเจ๊หน่อยวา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 ยโอ้ยโอ้ยมีท่ากลับด้วยโอ้โห เจ็บเจ็บมากเจ็บมากแป๊บนึง อุ้ยท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้วต้องหาจุดต้องหาจุดยืนจุดยืนในสังคมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊ผมขอเดินเข้าไปงัดหน้าเจ๊ได้ไหม มามา มามามา มา อุ้ยยิงไม่ทันแม่งทุกคน ท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจุดยืนสังคมน้องอยู่ตรงไหนโอเคโอ้โหผมแม่งชาร์จเวทไฟเมื่อกี้แม่งกะไปตีเอามานาไงแต่ว่าแบบไม่ได้ปล่อยเวท โอ้ยตรงนี้ตรงนี้โอ้โหโอ้ยตาย เอ้ยแต่ว่าผมว่าน่าจะมีเฟสสองน่าจะมีเฟสสองชัวร์ กูเตรียมตัวเลยจังหวะนี้มานาต้องมีมานาต้องมี มานาต้องมีต้องใช้กูชาร์จรอด้วยอันนี้กูชาร์จรอด้วยอ้าวอ้าว เอ้า <laughs> ชนะเหรอทีเดียวอะนะ
そんな、
<laughs> เฮ้ยเทคเดียวผ่านอันเนี้ย
私が敗れるなんて。
เป็นไปไม่ได้นี่คุณชนะฉันเหรอบอกแล้วคุณไม่ได้ร่างกายหนูหรอกนะจะมาเปลี่ยนลงเปลี่ยนร่างอะไรอันนี้ไม่ให้หรอกอันนี้ลูกสาวผม
私は必要のない存在
ฉัน ฉันไม่เป็นที่ต้องการอีกแล้วเหรอ
なのですか？
vanessa นะฮะแล้วก่อนหน้านั้นเรารู้จักชื่อเขาแล้วเหรอ โอ้ย
返して。
ส่งมันคืนมานะ
これは
บัลลังก์
私の玉座。
มันเป็นของฉันนะ
哀れな人形だ。
ตุ๊กตาที่น่าสงสาร อืม
これで
มัน
終わったの？
จบแล้วเหรอ ยังลูกยังยัง <laughs> ป้าไปอ่าน spoil มาแล้วลูกยังยัง <laughs> โอ้ย เนี่ยแล้วเราก็ได้พลังแล้วป่ะ เราจะต้องไปไหนต่อหรือว่าเราก็ไม่ได้รับพลังเหมือนกัน เราก็เลยต้องไปต่อ เออ เราอาจจะต้องไปหาบัลลังก์ที่แท้จริงอะไรอย่างงี้ป่ะ
私、
ในที่สุด
やっと、やっと、
ฉันทำหน้าที่สำเร็จแล้ว
使命を果たすことができるのね。
ใช่ลูก เก่งมาก แต่ยังไม่จบนะ
この玉座に座ったら。
เฮ้ยลูก ข้างหลัง อย่าบอกนะเฟสสองอะ เฮ้ยอีเจนี่จะทำอะไรอะ หยุด หยุดนะ อย่าแทงข้างหลังน้อง โอ้ย อย่า อย่าบีบคอน้อง
させない。
อย่าได้บังอาจ
私の玉座は、
พากบัลลังก์ฉันไป
私はまだ
ฉันยังสัมผัสพลังไม่ได้ก็เพราะว่า
力を得ていない。
โอ้ย
離して。
ไปให้พ้นนะ
私だって
ฉันต้อง
まだ。
เอ้ย อย่าทำน้อง <laughs> อีเจนี่แม่ง เอ้า อะไรอะ คือยัง เอ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้การ ไอ้การทำอย่างนี้มันคือการ การย้ายร่างอะ รอ ใช่ปะเนี่ย เอ้า น้องแมวก็ เอ้า เอ้า อะไร เดี๋ยวก่อน เอ้า อันนี้คือ อันนี้คือยังไงในใน ในความฝันเหรอ
のべた様、
นายท่านโนเบต้า
玉座までご案内することができました。
ฉันพาท่านมาถึงบัลลังก์แล้ว เอาน้องแมวยอมเรียกเราว่านายท่านแล้วเหรอ เอาทำไมอยู่ๆเปลี่ยน character
面倒な旅ではありましたが、
มันเต็มไปด้วยปัญหาแต่ว่า
最後の旅にしては
การเดินทางครั้งสุดท้ายของฉัน
なかなか面白かったです。
ก็ค่อนข้างสนุกเช่นกัน
あの徐々に意志を持ち始めているクラフトソウルは今、
เธอคงเป็นส่วนหนึ่งของคุณแล้ว วิญญาณประดิษฐ์กับจิตวิญญาณที่พัฒนานั่น
あなたの一部となりつつあるのかもしれません。もちろん、
ไม่ต้องพาเธอไปที่บัลลังก์ก็ได้
玉座を譲るなどとは申しませんが、
แต่ถ้าอยาก ก็พาไปเป็นเพื่อนแทนฉันได้นะ
もしよろしければ、
คือยังไงอะ
あれを僕の代わりにおそばに置いてやってください。
คือคืออีเจนั่นคือมาอยู่กับน้องโนเบต้าแล้วเหรอ คือรวมร่างกับน้องแล้วเหรอ คือ คือเหมือนแบบว่าจิตวิญญาณมาอยู่กับน้องแล้วเหรอ เลย
そして、
ฉันขอโทษที่ไปกับคุณไม่ได้อีกแล้วนะ
あなたのおそばを離れること、僕の役目はもう終わりです。
หน้าที่ของฉันเสร็จสิ้นแล้ว
この先は、
สำหรับหนทางข้างหน้าคุณต้องไปเองแล้วล่ะ
のべた様お一人で進まなければなりません。ご分をお祈りしております。
ฉันขอให้คุณโชคดีนะ
僕にとって、
เวลาที่ฉันได้รับใช้คุณ
あなたとの日々は、
เป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันเลย
この上なく素晴らしいものでした。
คือน้องแมวดำจะไม่อยู่กับเราแล้วเหรอ ทำไมเหมือนเป็นคำสั่งเสียเหมือน
お忘れいただいても構いません。
ไม่ว่าคุณจะจำฉันได้หรือไม่
このことをお伝えできただけで、
ฉันพอใจแล้วที่ได้เปิดเผยความรู้สึกนี้
僕は満足です。さあ、
เอาละ
のべた様、
นายท่านโนเบต้า
あなた様のすべてを
เอากลับไปเถอะ
取り戻す時が来たのです。
ทั้งหมดนั่น เป็นของท่านแล้ว โอ้ย น้องแมวดำไปแล้ว ยังไงต่อสิ โอ้โห ขาวเลย
ありがとう。
โนเบต้านะฮะ
私の眷属よ。
ฉันขอขอบคุณผู้รับใช้ของฉัน เอาน้องโนเบต้าพูดกลับมาด้วยอันเนี้ย แต่เมื่อกี้เหมือนไม่ใช่เสียงน้องเลยอะ เหมือนเป็นเสียงน้องแมวเลย ผมแยกเสียง <laughs> ผมแยกเสียงน้องแมวกับน้องโนเบต้าไม่ถูกแล้วเนี่ย เรามาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย มีน้ำหยดลงหัวน้องอันนี้ แล้วหมวกน้องก็หายอีกแล้ว
やっと戻れた。
ในที่สุด ฉันก็กลับมาแล้ว เอ้า แล้วเสียงน้องโนบิต้าเปลี่ยนไปอันนี้ character ก็เปลี่ยนไปด้วย อย่าบอกนะว่าตลอดเวลาคือน้องมาตามหาความทรงจำอะ
この私を封印した玉座に。
บัลลังก์ที่ผนึกฉัน อ๋อ บัลลังก์คือผนึกความทรงจำของน้องโนบิต้าไว้เหรออันเนี้ย อ๋อ ตลอดเวลาคือน้องมาตามหาความทรงจำเหรอ แล้วก็ที่บัลลังก์คือผนึกความทรงจำน้องไว้อันนี้ โอ้แล้วเราต้องไปตรงไหนวะนะ ไปตรงนั้น โอ้โห เอาแล้วคุณผู้ชมฮะ อันนี้
今度こそ絶対に渡さない。
ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้หลุดมือไปแน่ โอ้ยน้องกำลังพูดถึงอะไรอ่ะ
私は、
ฉันจะ
私を取り戻す。
เอาชนะตัวฉันเอง อ้าว มีน้องโนเบต้าอีกคนนึงเหรอ น้องโนเบต้าแบบนี้ก็ดูดุดันดีแต่ก็คือแบบชอบความน่ารักของลูกสาวคนเดิมอะ <laughs> อันนี้น้องดูไม่สดใสแล้วอันเนี้ยน้องดูแบบน้องดูไม่มุ้งมิ้งแล้วอะ โอ้อันนี้น้องดูดุร้ายขึ้นมาเลยอะ โอ้ยแสดงว่ายังอีกไกล โอ้โห แล้วหน้าขมึงตึงมาเลยลูก <laughs> ลูกสาวฉันเปลี่ยนไปอันนี้ โอ้โห แววตาที่ดูดุร้ายขึ้น นี่มันอะไรกัน <laughs> โถลูก แล้วคือตลอดเวลาคือน้องแมวเขารู้อยู่แล้วนะว่าน้องโนเบต้าสูญเสียความทรงจำอ่ะ เออ น้องแมวน่าจะเป็นคนที่รู้ทุกอย่างนะครับอันนี้น่าจะรู้หมดเลยว่าโนเบต้าเป็นเจ้านายของตัวเองนะฮะ แล้วก็สูญเสียความทรงจำนะครับ ก็เลยพยายามนำทางมาที่บัลลังก์นะครับอันนี้พอน้องโนเบต้าได้ความทรงจำกลับมาปุ๊บ น้องแมวก็เหมือนกับว่าบรรลุหน้าที่นะครับผมนะ แล้วก็นั่นแหละนะฮะหายไปนะฮะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องแมวไปไหนนะฮะเนี้ยโอเคครับผมก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะเกม Little Witch Nobeta นะผมใน part นี้นะผมนะ part นี้ผมยิงยาวเลยนะฮะนี้เออน่าจะแบ่งเป็นสอง part นะผมนะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะมักง่ายไปนิดนึงนะแต่ว่าผมเล่นมานานแล้วจริงๆนะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่คิดว่าผมจะสู้กับบอสตัวเมื่อกี้ทีเดียวผ่านเลยด้วยแหละเออเกมก็เลยอาจจะยืดอาจจะยาวนิดนึงต้องขออภัยนะผมนะอันนี้นะอ๋อแล้วก็ขอบคุณนะผมคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมนะในราคา ยี่สิบ บาทนะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีนะผมนะอันนี้แล้วก็คนที่แนบติ๊บมาให้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะผมนะอันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจกำลังซับได้อย่างดีเลยนะผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะผมโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะมีคลิปอะไรผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม